มัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาพบกับช่องพี่มาชาวิสกุลค่ะ
ที่แขนที่ขา แล้วก็เสริมหน้าอกคือนำไขมันที่ได้จากการดูดเนี่ยค่ะมาเสริมหน้าอก
วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยน
จากนั้นก็ไปเจอกับเพจของคลินิกเนี่ยไม่ไกลบ้านเท่าไหร่อยู่แถวยานนาวา
นี่เราจะมารีวิวแมสนะคะเป็นแมส
ก็เลยติดต่อพูดคุยตัดสินใจจ่ายมัดจำ 3,000 บาท
GQ นะคะไม่ face shield นะคะ นี่ค่ะ
นัดหมายให้เข้าไปดำเนินการดูดไขมันเสริมหน้าอกราคาเต็ม
GQ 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 ดูทำไมถึงชื่อว่า GQ นะคะก็
62,000บาท ก็รูดบัตรผ่อนไป
นี่นะก็เป็นชื่อ
59,000 บาท 10 เดือนก็จ่ายผ่อนเข้าไปตามราคาตามจำนวนนะคะ
G แล้วก็เป็นตัว Q นะไม่ใช่ตัว O นะคะ ตอนแรกเอาว่าโกรแต่จริงๆคือ GQ นะคะ
22 สิงหาทางคลินิกติดต่อมาบอกว่าเข้ามาเลยตามนัดหมาย
นี่ก็จะหลายสีนะคะ มีสีดำแล้วก็สี
แต่แฟนบ่นตลอดเลยค่ะ
เนี่ย
ว่าเจ็บจุกมีอาการผิดปกติหลังจากกลับคลินิก
เขียวเหลืองแล้วก็สี น้ำเงินแดงนะคะ
คือหลังจากไปดูดไขมันแล้วเนี่ยมีอาการที่รู้สึกเจ็บๆปวดๆถามทางคลินิกก็บอกว่าปกติดีนี่เป็นผลข้างเคียงเท่านั้น
ดำก็จะดำหมดเลยแต่ ดำได้จะขาวแต่ว่าสายมันจะมีปรับได้ด้วยนะคะปรับตรงนี้เลยค่ะ
จากนั้นก็นัดให้ไปล้างแผลแฟนสาวก็เดินทางไปแต่ก็บ่นเจ็บตลอดเวลาหลังจากนั้นมีน้ำไหลออกมาจากแผลด้วยค่ะ
แล้วถ้าสมมติเจนี่หน้าเล็กใช่ไหม แล้วก็ปรับเลยค่ะให้มันเล็กๆนะคะ ให้มันพอดีเลยค่ะแล้วก็ใส่เลย
คลินิกก็บอกว่านี่เป็นน้ำเกลือระบบเทคนิคของการดูดไขมันเป็นแบบนี้แหละไม่ต้องตกใจ
เนี่ยมันจะมีแบบตรงเนี้ย อันนี้เนี่ยแข็งๆนะคะทำให้
แต่หลังจากนั้นแฟนสาวก็เริ่มมีอาการหน้าซีดคล้ายกับอาการเกร็งจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ใส่ได้อย่างสบายแล้วก็ ถ้าเจนี่หน้าเล็กก็ใส่แล้วก็ปรับ
ก็นี่นะครับ
อาจจะเบี้ยวหน่อยนะ
เห็นบอกว่าเนี่ยวันที่ 27 สิงหาคม
ขอปรับดีๆนะคะ
ตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยแฟนสาวเสียชีวิต
คือถ้าเราแบบหน้าเล็กเราก็ปรับได้แบบดีนะถ้าเราหน้าใหญ่ก็ปรับได้เลยค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
และคลินิกก็ ช่วยเงินค่างานศพมา 100,000 บาท เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
มันพอดีกับหน้าคนที่ใหญ่แล้วก็หน้าคนที่เล็กเกินจนเกินไปเนาะ
จริงๆมีสอบถามมาทางคลินิกตั้งแต่วันแรกเลยครับแต่ทางคลินิกบอกว่าเป็น
ก็นี่ค่ะ ถ้าเราหน้าใหญ่ก็
เรื่องปกติ
ตามภาษาคนเนี่ยหน่อย
ของการผ่า ของการผ่าตัด
แกนี้ก็ปรับนะคะ ก็ใส่ได้เลย
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรถ้าเป็นเรื่องปกติก็มีแจ้งความ
อาจจะนี่ก็แบบกดเขาไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ
ก็ขออายัด
แล้วก็แบบเนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะส่งศพไป
โครงแบบสวยมากเลยน้องก็
ที่โรงพยาบาลตำรวจ
สีสันก็สวยนะคะมีหลายสีนะคะ
ก็ยังติดใจในสาเหตุ
มี 3 สีเนาะก็ที่พูดไปเขียวเหลืองนะคะประมาณนี้
การตาย เพราะว่าทางคลินิกยัง ไม่รับผิดชอบในเรื่อง
แล้วก็แดงน้ำเงินแล้วก็ดำนะคะเจนี่ซื้อมา3สีเดี๋ยวโชว์ให้ดู 1 สีนะก็แบบ
จ่าย มีแต่ ค่าทำ เงินที่ว่าค่าใช้จ่ายค่าโรงพยาบาลอะไรครับเขาไม่ได้โอนมาแต่เขาบอกว่าโอนเนี่ย
โครง เรียบนะคะก็ สีขาวแล้วก็เขียนยี่ห้อ GQ นะคะ สั่งซื้อได้ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะของไม่ขายนะคะ
ค่าทำศพ 100,000 บาทโอนแล้ว เพราะว่า100,000 บาทเขาไม่ได้
ไปซื้อกันเองนะคะ
นี่คือข้อที่พูดเลย
ก็ถ้าใครชอบนะคะ
แล้วก็ค่าเสียหาย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เยียวยาครับเพราะว่า
วันนี้ค่ะบ๊ายบาย
แฟนผมเขาเป็นเสาหลัก